ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันซิว่า อาทิตย์นี้ชาววันจันทร์จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ขอเข็มทิศชีวิตให้กับชาววันจันทร์ด้วยนะคะ เจ้าชะตา อันแน่ ชาววันจันทร์จะไปไหนจ๊ะ จะไปเฮฮาปาจิงโกะที่ไหน อ้าว ทำไมงั้นน่ะ ทำไมไม่อยากไปหรอ สนุกนะ ไม่ไปหรอ น่าสนุกออกไม่ไปจริงอ่ะฮึบ อันแน่ เฮ้ ทำไมของชาววันที่มาโผล่ที่วันจันทร์ด้วยหืม ทำไมอ่ะ เพราะผู้บ่าวไม่ยอมไปด้วยเหรอ หืม เงินผู้บ่าวเหรอ ผู้บ่าวไม่ยอมไปด้วยเหรอจ๊ะ หืม มีการชั่งใจไปดีไม่ไปดีนะ เปล่าหรอก ไม่เกี่ยวกับผู้บ่งผู้บ่าวหรอกมาจูนไม่อยากใส่ซองอ๋อจ้าโอเค รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง รู้เรื่องนะ เอ๊ะ ทำไมอาทิตย์นี้มีแต่คนไม่สบายนะ ไพ่ใบสรุป ฮึบ อัลล่าชาววันจันทร์จ๋า ดาวพุธขึ้นนะจ๊ะ ดาวพุธขึ้นนะ มาดูที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ เรื่องการงานงานอาทิตย์นี้งานหนักนะจ๊ะ ชาววันจันทร์จ๋า ก็ระวังร่างกายด้วยนะคะ ทำงานหนักจนอาจจะละปวดเจ็บป่วยร่างกาย ร่างกายไม่ไหวนะคะ ต้องนอนรักษากายนะ นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ แล้วก็ในที่ทำงานให้ระวังการ เขาเรียกว่าพูดหรือว่าความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการประมาณอย่างเงี้ย กลุ้มใจ ไม่สบายใจ ไม่อยากไปทำงานเลยหมอจูน เบื่ออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบนี้เนาะ สำหรับท่านที่รอเรื่องของการงานสมัครทิ้งไว้ รอไปก่อนดีกว่านะที่รักเนาะ มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดี รออีกนิดนึงเดี๋ยวอาทิตย์มาดูนะ เอ้ยไม่ใช่ อาทิตย์หน้ามาดูใหม่ ไม่ใช่อาทิตย์ อาทิตย์มาดูหน้าหมอเหรอ <laughs> ไม่ใช่ อาทิตย์หน้าค่อยมาดูใหม่ เดี๋ยวมาจุนดูให้นะคะนะ สวัสดีค่ะคุณหมวย คุณ คุณอุ้ย ใช่ไหมคะ นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งคำถามนะจ๊ะที่รัก หมอจูนปักหมุดไว้ให้เนาะ เดี๋ยวอ่านดวงรายสัปดาห์ก่อน แล้วค่อยมาดูดวงตามใจ เอฟ ซี นะคะ อ่า เรื่องการงาน การเงิน ชาววันจันทร์จ๋า ระวังจะ เอ่อ ใช้จ่ายด้านเกี่ยวกับอาหารการกินหรือว่ากินเที่ยวเยอะนิดนึงนะคะนะ แล้วก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรเกิดภาวะต้องหมุนเงินได้นะคะที่รักนะ ดูในเรื่องของ อ่า การเงินด้วยนะ เพราะว่ามีเกณฑ์แบบโอ้โห ไปงานเลี้ยงนู่นเนี่ย เอฟเก่งด้วยนะ เอฟเก่งด้วยนะ อืม ไม่ได้สิหมอจูน อุ้ยตัวนี้โปรมันเยอะเหลือเกินนะคะ มัน มัน มันไม่ซื้อมันก็ มันของมันต้องมีอ่ะหมอจูนอย่างเงี้ยนะ เข้าใจนะ ตามนั้นนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึง ระวังจะพอรู้ตัวอีกที อุ้ย เงินพล่องไปเยอะเลย จะมีเกณฑ์แบบนี้นะคะ ชาววันจันทร์นะ ต้องระวังการเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดด้วย อาทิตย์นี้นะ ชาววันจันทร์เราพูดขึ้น ถ้าพูดดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆขึ้นมา แต่ว่าถ้าพูดไม่ดีก็วงแตกได้เช่นกันนะ อืม งานเงิน ความรัก โอ้โห ความรักเนี่ยมีสัญญิงสัญญาจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้กันไหมจ๊ะวันวันจันทร์จ๋านะอู้ฟุ้งเลยนะคะนะจะเอาอะไรดีแต่รู้สึกว่าเขาจะให้ไหมนะรู้สึกเขาเลื่อนเรื่อยเลยหมอจูนนะทีแรกว่าจะให้ตั้งแต่วันนั้นเลื่อนอีกแล้วเป็นโรคเลื่อนอะไรอย่างนี้เนาะหรือในบางท่านในบางท่านมีหลายกลุ่มนะวันจันทร์นะในบางกลุ่มก็อาจจะเป็น กำลังส่องกำลังคิดอยู่ว่าคนรักของตัวเองเนี่ย กำลังสับรางอยู่หรือเปล่ามีแบบว่า ปันใจให้ใครไหมหรือกำลังหมุนหมุนเวียนหมุนติ้วหมุนอะไรไม่ใช่หมุนเงินนะ นะคะสับรางอยู่หรือเปล่ามีความคิดนี้บางท่านก็ถึงกับจะต้องไปมูเลยหรือว่าจะไป เขาเรียกดูดวงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับความรักทำให้กลุ้มใจหน่อยนะคะวันจันทร์นะ อืมเพราะว่าเหมือนมันเหมือนมีกลิ่นตุๆมาหมอจูนว่ามันเหมือนกับเป็นรักรักนะทุกคนรักเราสองสามสี่คนอะไรอย่างนี้นะคะจะมีเกณฑ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะ สำหรับคนโสดกอดตัวไว้จอกก่อนจากที่รักกอดตัวโสดไว้ก่อนนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเพราะว่าเออจะได้จะได้แบบว่ารักนะทุกคนมานะคะจะได้ตำแหน่งพร้อมด้วยนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ว่า เออเขาจะมามาหายหาย บางคนเข้ามามามาหายหายหรือเด็กบางคนเข้ามาก็ไม่ได้โสดเอาเราเป็นโลกใบที่สองนะคะสับรางสนุกเชียวไม่สนุกกับคุณหรอกนะอะไรอย่างนี้เนาะมีเกณฑ์ว่าเจอรักแทรกรักซ้อนรักเราสามสี่คนได้นะคะโดยเฉพาะเอ่อคนคนวันจันทร์นะที่เพิ่งจะ เอ่อไปไปฉลองความโสดมานะคะเพิ่งไปฉลองความโสดมาเพราะ อืมเพิ่งเลิกกับ เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะอะไรอย่างเงี้ยไปฉลองความโสดเสียใจไหมเสียใจอยู่นะแต่ไปขอฉลองหน่อยขอลืมหน่อยอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเหมือนเขาจะกลับเข้ามาอยู่นะที่รักมีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาอยู่นะอย่าเพิ่งฉลองเพลินนะ <laughs> เหมือนเขาจะเข้ามาอยู่นะอยู่ๆเดี๋ยวอาจจะได้รับโทรศัพท์จากเขามาก็ได้นะคะอย่าเพิ่งฉลองนะที่รักนะดูท่าทางมันจะ อืมมันจะไปไม่ขาดยังไงก็ไม่รู้นะคะนะ อืมคนโสดโสดไปก่อนนะจ๊ะที่รักนะงานเงินความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเกี่ยวด้วยเหรอคำพูดประจูดเกี่ยวจ้านะอารมณ์เราจะอารมณ์บะจอยนะคะนะจะเจอคนพูดอะไรไม่ไม่ถูกไม่ถูกหัวไม่ถูกอะไรนะเขาเรียกอุ้ยตกใจอยู่ๆป้ายก็เด้งนะ <laughs> เออนะติดสปริงเหรอจ๊ะนะเขาเรียกว่าใครพูด ไม่เข้าหูอย่างเงี้ยคนวันจันทร์เนี่ยพร้อมอยู่หัวเลยนะคะนะพร้อมอยู่หัวเลยนะระวังในเรื่องของอารมณ์เพราะว่าชาววันจันทร์อาทิตย์นี้จะมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยสุขใจสักเท่าไหร่มันมีความไม่สบายใจมีมีความเบื่อนะคะกลางคืนบางทีก็ฝันอะไรก็ไม่รู้เป็นตุเป็นตาฝันถึงผีถึงวิญญาณอะไรอย่างนี้เนาะ จะมีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมา อืมระวังปวด ชาววันจันทร์นี่น่าจะปวดขาซ้ายเนาะแล้วก็พวกหลังบ่าไหล่นะคะ แล้วก็ปวดเอว นะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับน้ำเลือดน้ำเหลืองจะเป็นภูมิแพ้เป็นผดผื่นขึ้นมาใครไม่เคยเป็นก็อาจจะเป็นขึ้นมาได้ใครที่เป็นใครที่เป็นอยู่แล้วก็เป็นระวังจะเป็นหนักขึ้นนะคะนะ โชคลาภโชคลาภส่วนมาก จะเป็นลาภปากซะมากกว่านะแต่บางคนอาจจะได้มีติดติ่งแบบว่ามีฉลองตะมุตะมินะคะแต่ระวังเลขเขาจะสลับ สลับตำแหน่งกันนะ สื่อนำโชคได้แก่เลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชาววันจันทร์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะนะอาทิตย์นี้ชาววันจันทร์สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วก็เลขจากความฝัน นะคะระวังจะมีคนเอาของมาฝากตัดโชคตัดลาภนะจ๊ะที่รักนะ เลขหน้าไพ่มี เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สอง แปด สีนำโชคได้แก่สีฟ้าสีแดง และสีขาว นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาที่ถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ได้แก่ พระพิฆเนศนะคะองค์พระพิฆเนศแล้วก็องค์เทพที่เป็นผู้หญิงได้นะคะนี่คือดวง อาทิตย์นี้ของชาววันจันทร์นะคะ